สวัสดีครับคุณลุง
สวัสดีครับ
ครับคุณลุงเสียงดังนิดนึงนะแนะนำตัวนิดนึงครับ
ผมคุณลุงบำเพ็ญหานยุทธ อยู่บ้านหัวน้ำ หมู่ที่ห้า ตำบลเสียแรง อำเภอปัว จังหวัดน่าน
อืมจังหวัดน่านเนาะ นะครับคุณลุงปลูกปลูกพริกนี่มานานยังครับ
ถ้าทำอยู่กับน่านฟู้ดก็ ประมาณยี่สิบกว่าปี
ครับแล้วแล้วก่อนที่จะเข้าโครงการกับน่านฟู้ดเป็นยังไงครับ
ก่อนที่เข้าโครงการจากน่านฟู้ดก็คือเมื่อก่อนเคย เคยปลูกแบบ ปลูกใครปลูกมันว่าอย่างนี้เหอะ
ครับ
แล้วก็ตลาดที่ไหนดีก็เอาไปขาย
ครับ
พอราคาตก ก็ไม่รู้จะไปที่ไหน ถูกก็ตามถูก
ครับ
ตอนนี้ก็เลย ได้สามปีมาแล้ว
อืมอ๋อหมายถึงเข้าโครงการ
ก็เลยมาเข้าโครงการ
อืม แล้วเข้าโครงการนี้คือคิดว่าดีกว่าใช่ไหมหรือว่ายังไงครับ
ดี
ดีกว่าเลย
ส่วนใหญ่ที่ราคาท้องตลาดมันจะสูงขึ้นมันก็อยู่ไม่ไม่เกินอาทิตย์ใช่ไหม
อ๋อมันสูงแป๊บเดียวแต่มันตกนาน
แป๊บเดียว พอตกเดี๋ยวนี้มันก็ตกเลยตกจนไม่มีไม่มีใครมาซื้อหรอก
อ๋อ ครับ
เรื่องตลาดที่ตลาดกลางนะ
แต่ราคาประกันเราก็ได้อยู่ใช่ไหม
ราคาประกันเราได้
เราสูงกว่าตลาดที่ตกใช่ไหมตอนนี้
ก็ตอนนี้เรา ข้างนอกเขาเขาขายกันเท่าไหร่สิบสองสิบเอ็ด แต่เรา ขายสิบห้า
อืม
เราซื้อเจ้าสวนสิบสี่
อืม
แล้วก็คือเราเรามั่นใจว่าเออขอให้เราทำคุณภาพได้
ครับ
แล้วก็ไปทำสัญญากับ ทางน่านฟู้ดก็คือบอกว่า ไม่ติดเขียวไม่เน่า
อืม ครับ
ให้มันสีแดงถึงจะ ถึงจะ ผ่านตามที่ที่เข้าโครงการว่าเราจะทำพริกตามสัญญานี้
ครับ
ก็ทุกวันนี้ก็ทำมาแบบนี้
อืม แบบนี้ตลอด
แบบนี้ตลอด
happy ไหมครับเข้าโครงการ
happy
happy แปลว่า
happy แปลว่าโอเคคือเราได้ เงิน
อืม
เราได้เงิน แล้วก็ผลผลิตเราที่ออกมาแล้วไม่ ไม่ต้องเน่าไม่ต้องอะไรอยู่ที่บ้าน
ครับแล้วเขา
เราเขาซื้อทุกวัน
ครับ
ถ้าแดง ถ้าแดงสดแล้วเขาก็ โอเคครับซื้อ
โอเคส่วนเห็นว่าที่ที่เหี่ยวๆเขาก็ซื้อช่วยซื้อด้วยเนาะ
ช่วยซื้อ
อืม
ที่พริกพริกที่ ที่มันเป็นตูดอย่างเงี้ยเขาก็ซื้อพริกพริกกัดนะ
ตูดเลยครับ
ที่ตูดมัน เน่าๆเนี่ย
อ๋อโรงงานก็ช่วยซื้อใช่ไหม
นี่ก็เราเราเราก็ต้องต้องเฉือนแล้ว ที่เน่าออก
แล้วแล้วก็ซื้อขายได้เหมือนเดิม
ไม่ได้คือตามราคาที่มันมันตกเกรดไป
อืมเป็นราคาตกเขต
ครับ
แต่ว่าดีกับเราทิ้ง
ใช่
โอ้เป็นที่อื่นเขาทิ้งเนาะ
ใช่
ไม่มีใครใครช่วยซื้อ
ไม่มีใครจะซื้อ
ครับแล้วแล้วตัวพันธุ์เนี่ยนะครับผลผลผลิตเขาดีไหมต่อต่อรอบหนึ่ง
ซีอานใช่ไหม
ครับ
ไปเร่งเก็บ
ครับดี
เก็บภายในวันสองวันนี้
อืม
อาจจะมา
เฉลี่ยแล้วเนี่ยต่อรุ่นหนึ่งเราเราจะเหลือเงินสักเท่าไหร่อะครับ แบบแบบสูงสูงเลยที่เราเคยทำกันได้
ไม่ไม่ไม่ต่ำกว่าสี่หมื่น
คนที่บอกเก่งๆก็ทำได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
คนที่เก่งๆก็
ขนาดว่ายังดกนะนี่นะ
ประมาณห้าห้าหมื่นห้าหมื่นเศษ
อืม
เหลือนะ
มันรอบเร็วเนาะพริกเนี่ย
ใช่
อืม แล้วพันธุ์นี้ดูแลง่ายไหมครับ
จะบอก
ก็อยู่อยู่ที่
เก็บน้ำมาถึงมันจะ เก้ามันจะบอกไหวไง
อากาศเหมือนกัน
เก็บเก็บเลย
ครับ
อากาศบางบางเหมือนปีที่แล้วง่าย
เสร็จไปให้ผลผลิต
อืม
พ่นยาหรือว่าอะไรไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้พ่นยาเยอะ
อืม
แต่ปีนี้รู้สึกว่าอากาศบางครั้งก็หนาวก็เย็นก็เย็นมาใช่ไหม พอร้อนก็ร้อนเอาเลย
ครับ
มันก็ ทำให้พริกนี่ต้องปรับ
อืม
สภาพไม่
แต่เราก็เอาอยู่เนาะ
ไม่ทัน เอาอยู่
สบายมากก็ดูดูเอาอยู่ไม่อยู่ก็ดูแต่สวยมากเลยพริก
ครับ
นะครับเอาคุณลุงช่วยจับมาใกล้ๆหน่อยครับพริก ลองจับดูว่ามันใหญ่ขนาดมือขนาดไหนครับ โอ้โหแบบนี้ก็สักสามสี่สิบเมตร
อันนี้ อันนี้รอบรอบสองหรือรอบสามเจ็ด เก็บเหรอ
อันอันนี้อันนี้รอบห้าแล้วเหรอครับ
อ๋อ เนี่ย
นี่รอบห้ายังขนาดนี้
รอบห้าแล้ว
แล้วรอบหนึ่งจะขนาดไหน โอ้โหสุดยอดมาก เห็นว่าดกจนต้นล้มเหรอครับ
ล้มดู
โอ้โหเนี่ยฮะท่านผู้ชมดูนะครับ
เชื่อ ปีนี้เขาเขาคิดว่า
ต้องขึงเอ็นเหรอ
เออเอ็นตัวนี้น่าจะเอาอยู่แต่เอาไม่อยู่เลย
เอาไม่อยู่ยังล้ม
ปีหน้าต้องเอาเส้นใหญ่
อือหือ
เกินไป
มันดกเกิน
เกินไป เออ
อันนี้เดี๋ยวเรื่องสูตรปุ๋ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเนาะมันเป็นความลับใช่ไหม
ความลับ
<laughs> ไม่บอกใคร
เป็นสูตรใครทดลองเองมา ยี่สิบ ปีแล้ว
สูตรใครสูตรมันนะครับอันนี้คุณคุณแบงก์ก็มาดูด้วยนะครับวันนี้ มันดกมากจริงๆนะครับ
อันนี้
เก็บไม่ทันฮะ
อันนี้เอาไม่อยู่เลยดู
ใช้คนเก็บแค่อันนี้แค่ไม่ถึงไร่นะอันนี้
อืม
เก็บไม่ทันนะใช้สองคนเก็บไม่ทันนะใครที่บอกว่ามันจะไม่ดกนะ
ไม่ถึงไม่ถึง
เนี่ยไม่ไม่
ถึงแม้ว่าจะเก็บง่ายนะฮะอย่าอย่าประมาทนะฮะเก็บไม่ทันก็จะอย่างนี้ฮะล้มกัน
ครับ อันนี้ไม่ถึงไร่นะครับแต่ว่าสามารถเก็บเงินได้ประมาณสี่ห้าหมื่นถึงหกหมื่นบาท นะครับต่อรุ่นหนึ่ง